ครับระหว่างรอเวลารับสามแฝดจอมซนนะครับรถสองแถวก็มาจอดเนี่ย รอรับเด็ก สามแฝดจอมซน ก็ถ่ายคลิป วันนี้จะขอเล่านิทานเลยกัน นิทาน ก็แปลงเป็นภาษาสามภาษาสี่ภาษานะ นิทานเรื่องเขาเรียกไอ้ของสมัยโบราณฟังจำได้มั่งจำแม่งมั่งเมื่อก่อน พ่อเฒ่าเล่าให้ฟัง ว่าขาติดกับไอ้ตาบอด กล่าวถึงหมู่บ้านหนึ่ง นะครับเป็นหมู่บ้านที่ หมู่บ้านนั้นก็คือยากจนนะ ยากจนนะครับก็มีลูกชายคนหนึ่ง แต่เพื่อลูกชายนี้ก็ ขาติดเดินไม่ได้ ขาติดเดินไม่ได้นะครับนะ กล่าวสมมุติเอาแล้วก็กล่าวไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง หมู่บ้านนั้นก็มี ครอบครัวนั้นก็ยากจนเหมือนกัน หมู่บ้านใกล้เคียงกัน ก็มีลูกชายเหมือนกันก็เป็นไอ้คนนึงเป็นคนตาบอด อยู่มาวันหนึ่งก็ ต่างฝ่ายต่างก็ ไม่ได้นัดหมายกันว่าจะไปปล่อยพาลูกไปหลงป่าดีกว่า ก็ชวนลูกว่าไปเที่ยวป่านะวันนี้ไปเก็บ เห็ดในป่า พาลูกไป พ่อของไอ้ขาติดก็พาไป ก็พาไปเดินเดินไปก็เหนื่อยหิวน้ำ พ่อขาติดลูกนั่งนี่ก่อนเดี๋ยวพ่อไปเก็บไปตักน้ำมาให้กิน ขาติดก็นั่งอยู่บนขอน ไม้ พ่อก็ไปหาน้ำมาให้ แล้วก็กล่าวอีกหมู่บ้านหนึ่งก็ ครอบครัวนั้นก็พาลูกชายตาบอดมาหลงป่าเหมือนกัน เดินมาเดินมาก็ลูกตาบอดก็บอกไอ้บ่นหิวน้ำ พ่อก็บอกว่านั่งรอนี่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวพ่อไปเอาน้ำมาให้ทาน พอไปก็นานโขพอดู ต่างฝ่ายก็เป็นค่อนวันก็ยังพ่อก็ยังไม่กลับมา ขาติดก็นึกในใจว่าเอ๊ะทำยังไงหรือว่าพ่อ พาเรามาหลงป่าเสียแล้ว แต่ตาบอดได้นี่สำคัญตาบอดแต่ยังดีมันยังมีขาเดินได้ ตาบอดก็ รอเป็นครึ่งค่อนวันพ่อไม่กลับมาสงสัยพ่อเรามาทิ้งเสียแล้ว นี่ก็ตัดสินใจงมทางเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆ แล้วเอิญมาเจอขาติด นั่งอยู่บนขอนไม้ นะครับความไป อ่ะเริ่มนึกไปว่าไงตาบอดมันมองไม่เห็น ก็คำทางมาทำทางมาขาติดก็เดินมองไปเห็นอู้ เอาเรียกเอ้ย ขาติดเดินเรียกถามเอ้ย เอาไปไหนเพื่อนนั้น ไปไหนวะ ตาติดก็ถาม ตาบอดตาบอดเออวะ พอเขามาถิ่มเขาเลยมั่งว่าซั่น ว่าพ่อไว้เอาน้ำมาให้ว่าสิเอาน้ำมาให้กินนะไปเป็นเครื่องมือแล้วก็บ่มา อ่ะสงสัยพอจริงเราจริงแหละนะขาติดพูดว่าเออขนาดทำเพื่อเอามานั่งนี่ก่อนมานั่งนี่ก่อน นั่งนี่ก่อน ตาบอดก็งอมทางมานั่งขอนไม้ นั่งคุยกับสองคน คุยกันไปคุยกันมาตู้ก็เราทำพื้นทีนี้กันพอมาทิ้งเราแล้ว นะข้าติดท่ามขนาดนั้นก็ไป เขาก็ไปตายเอาไปดาบหน้าแล้วกันนะ เอาอย่างซี่ซะว่าสั่นให้โตนั่นเป็นตาเขาเป็นขาเด้อว่าสั่น มักตาบอดบ้างเอ้า มักตาบอดก็ ให้บักขาติดกอดคอ ตาบอดก็พาย่างมานี่โตเป็นตาเด้อว่าเอาเดี๋ยวเราเป็นตาเอง เป็นตานายเดินเอาเดินไปตรงไปตรงไปตรงไปเลยตรงไปเลยพอเดินมาได้ทักจริงน่าจะเกือบเย็นนะ หิวข้าวทีนี้รู้สึกว่าหิวข้าวหิวน้ำ ทำเพื่อทีนี้ แต่เนี่ยข้าติดเงยขึ้นไปบนกิ่งไม้โอ้ดูดูไอ้เพื่อนไอ้เพื่อน นกข้างบนมันมีรังนกอยู่รังนึงน่าจะมีไข่นก แต่ว่าทำเพื่อ มึงตาบอด ขึ้นก็ไม่ได้ มึงก็ขาติดมึงก็ขึ้นไม่ได้เอาฝันนี้แล้วกัน กูเป็นตายมึง เอาขันสันกูก็ขึ้นเหมือนสัน เดี๋ยวมึงบอกเด้อว่ากิ่งไม้อยู่หม่องใดทางนกหรอกกัน อ่ะเดี๋ยวกูบอกเองวะ ทีนี้ก็ตาบอดก็ปีนต้นไม้ปีนขึ้นไปถึงฝั่งไม้ที่ใกล้ๆถึงรังนก ไหนกิ่งไหนเพื่อน นั่นนะกิ่งนั้นอ่ะนั่นกิ่งนั้นนะ ต้องไปเรื่อยๆต้องไปเรื่อยๆไหนอยู่หม่องใดบ่เห็นว่าซั่น ใกล้แล้วใกล้แล้วมึงเอื้อมไปหน่อยนึง เอื้อมหน่อยนึงอ่ะถึงแล้วถึงแล้วลงเข้าไปเลย เอาล่วงเข้าไปมันนี่ก็ไปจำพอดี รังนกนั่นก็เทวดาแปลงร่างเป็นงูเห่า แปลงร่างเป็นงูเห่ามันนี่ก็จับเอาคองูเห่าออกมาได้แล้วมือเอ้ยว่าซั่นได้แล้วได้แล้ว เอาเด้อกูสิโยนให้มึงบัดนี้ ตาบอดนั่นเบิ่งบ่เห็นเด้อว่าเป็นงูเห่า มักหามึงเอ้ยมึง ปล่อยหลับเด้อว่าซั่น มันก็ พอพางก็จับบอกว่าเอ้ยไอ้เพื่อนนั่นมันงูเห่ามึงถืออยู่นั่นพอพางก็ถึงพอ งูเห่าผลผิดใส่ตา ตาบอดตกใจก็ขวางไว้ใส่ข้าติด ไม่คองคอยข้าติดข้าติดตกใจข้าฉีก เดินได้เลยทีนี้อนุกตาบอดก็ให้ตาบอด ลงมาถึงกับนั่งคุยกันพัก วะเลยเราที่ทำเปลือนี่ว่ากันนั้น เราก็กลับบ้านไม่ถูกแล้วพอเอามาทิ้งเนี่ยเอาจังซี่ซะว่าท่าน เอาตายเอาดาบหน้า ตายเอาดาบหน้าก็เอาโตไปทางทิศเหนือเอาไปทางทิศใต้เด้อว่าท่าน ตกลงกันได้กัน กลับลากันมันก็ย่างไปคนละทิศ อยู่มาบ่นานก็บัดนี้ก็เพิ่นไปทางบักขาติด ขาติดก็ไปได้ เมียทางหมู่บ้านพุ่น ตาบอดก็ได้เมียทั้งพี่ อันนี้ก็ ขาติดได้เมียร่ำรวยเด้อเป็นมหาเศรษฐีหมู่บ้านนั่น ตาบอดนี่ดันมาได้เมียคนจนยากจน บัดนี้ก็ อยู่มาประมาณ20กว่าปี ตาติดตาบอดอัน ก็มีครอบครัวมีลูกชายและลูกสาว เผอิญบัดนี้บักขาติดบัดนี้สิบวชลูกชายบัดนี้ก็ยังนึกถึงหมู่ อ่ะกูต้องไปบอกเพื่อนกูนะครับหมู่บ้านฝ่ายทิศใต้เนาะ ว่าจะ บวชลูกชายนะ ก็ไปบอกนะทีนี้ เฮ้ยเพื่อนเอ้ยวันที่นั้นตอนนั้นเดือนนั้นเดือนนั้นกูจะบวชลูกชายมึงไปงานบวชลูกกูนะเออได้ได้ ได้ได้ได้เดี๋ยวเฮาไปว่าซั่น ทีนี้ก็พอถึงเวลา เนี่ยตาบอดก็ไปงานบวช พอไปงานบวชตั้งแต่นี้โอ้เขาจัดใหญ่โต คนรับใช้บ้านในข้าติด ว่าให้หนังคอยอยู่ดี หนังคอยอยู่นี่นะเดี๋ยวเข้าไปบอกไหนหัวก่อน เราไปบอกไหนหัวเสร็จ ไอ้ข้าติดเดินมากอดเพื่อนดีใจว่าที่มางานบวช เพื่อนก็ยังไม่ดื่มเพื่อน แต่ทีนี้ก็เผอิญว่าเมีย ในเมียข้าติดจัดสำรับกับข้าวมา เป็นพก กะลามะพร้าวเพใส่กับข้าวมาให้กิน ตาบอดก็นั่งกินข้าว สอยว่ามันใส่ปลกไม่กูกินมันนึกในใจว่ามันเป็นหยังคือเอาจังซี่ อ่ะยังไงก็หมู่เซินมาเนี่ยก็กินดีกว่ากินกันไปกินมา พอถึงเลิกงานบวชเรียบร้อยก็ จากลากัน บัดนี้ก็มักตาบอดมันเลยตอนที่แต่งงานลูกสาว นะครับอ่ะฟังกันตอนต่อไปเลยครับมันยาวแล้วอันนี้ก็พักไว้ก่อน